เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัด นายจรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการประชุม รับฟังความคิดเห็นประชาชน ในการจัดทำรายงานข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม EC การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายประเทืองเพชรโรจน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายบัญชากันหาสิน ประชาสัมพันธ์จังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชน กลุ่มอนุรักษ์หนองแด และประชาชนสนใจร่วมรับฟังค่ะ โดยที่ประชุมมีการรายงานข้อมูลสิ่งแวดล้อมตามโครงการเตรียมความพร้อม การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก ก่อนที่จะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ในการจัดงานครั้งนี้ ซึ่งการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกปี 2569 ค่ะ กำหนดจัดขึ้นอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึง 14 มีนาคม 2570 ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิต สายน้ำและพืชพันธุ์ ที่สะท้อนเอกลักษณ์ของพื้นที่ ความเชื่อมโยงของสายน้ำ ทรัพยากรธรรมชาติ และผู้คนในท้องถิ่น ณ พื้นที่ชุ่มน้ำหนองแด ตำบลกุดสระ อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
สองงวด ได้ประมาณ 22 ล้าน อีก 33 ล้านตกพับเกิดไม่ทัน ไทยไม่ใช่เงินจาก 2,500 ล้าน ขอกระทรวงมหาดไทยไป เขาก็เจียดเงินแบบ เรียกได้ว่าล้าน ยังไม่มีประมาณนี้เป็นโครงการระดับเรื่องกันนะครับ ครับ เพราะใช้เวลาในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งที่สองเนี่ยพอประมาณหนึ่ง ว่าจะทำอะไรเราต้องมีรายละเอียดถูกต้องไหมครับ